ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้มาอยู่กับข่าว Roblox เช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับข่าว Roblox วันนี้ครับต้องบอกว่าโอ้โหมีข่าวที่ต้องจับตาดูครับมากมายครับตั้งแต่ข่าวครับของโฆษณาไวรัสครับที่ปรากฏครับในเกม Roblox นะครับแล้วก็ข่าวนะครับตัวของหมวก Dominus Desperationis ครับที่ล่าสุดนี้เนี่ยมีคนครอบครองแล้วนะครับแต่ว่าคนครอบครองนั้นเนี่ยเขาเป็นใครวันนี้มาดูกันนะครับแล้วก็ข่าวครับของเกมอย่าง Driving Empire นะครับที่ล่าสุดนี้ครับโดนแบรนด์ครับรถยนต์เนี่ยฟ้องลิขสิทธิ์แล้วนะครับกับรถหลายคันนะครับภายในเกม ซึ่งข่าวเหล่านี้นะครับจะเป็นอย่างไรเนี่ยต้องติดตามนะครับในคลิปวันนี้นะครับแต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับเช่นเคยครับใครชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ใครชื่นชอบช่อง BadForm ครับกดติดตามใครติดตามมาครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อติดตามนะครับข่าว Roblox ครับในคลิปอื่นนะครับในช่องนี้นะก่อนใครนะครับ มาที่ข่าวแรกวันนี้ครับข่าวแรกวันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับตัวของโฆษณาครับใน Roblox โฆษณาใน Roblox ครับช่วงนี้มันจะมีโฆษณาหนึ่งครับที่ปรากฏครับอยู่ใน Roblox เนี่ยบ่อยๆนะครับกับโฆษณาครับของ Rotacker ไอโฆษณานี้ครับเมื่อคุณกดไปปุ๊บเนี่ยมันจะพามาครับที่ตัวของการดาวน์โหลดส่วนเสริมนะครับ Rotacker นะครับตรงเนี้ยคือผมเคยใช้อยู่นะเพราะว่ามันเป็นตัวของส่วนเสริมที่ใช้หาครับ player คนอื่นนะครับผ่านลิงก์ครับผ่านตัวของ ID แต่ประเด็นเลยคือ Rotacker เนี่ยครับเป็นเวอร์ชั่นที่มันเป็นแฮกคือโหลดไปปุ๊บโดนแฮกปั๊บอะครับซึ่งโฆษณาตัวเนี้ยมันปรากฏเยอะมากครับหลายครั้งมากแล้วก็มีคนเตือนนะครับเยอะมากว่าไอ้ส่วนเสริมตัวเนี้ยมันมีไวรัสครับใช้ไปปุ๊บโดนแฮกใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากเตือนเพื่อนด้วยนะครับผมไม่ชัวร์ว่าโฆษณาเนี้ยยังอยู่ไหมนะเพราะว่าล่าสุดเนี้ยผมไม่เจอแล้วแต่ใครที่เจอก็ฝากนะครับเตือนเพื่อนด้วยนะครับเพราะว่ากลัวหลายคนนะครับจะโดนแฮ็กกันนะครับผ่าน Rotacker ตัวนี้นะครับ มาที่ข่าวต่อไปครับข่าวนี้ครับเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นข่าวที่หลายคนนะครับออกมาแช่งกันนะครับแล้วก็พูดถึงนะครับในด้านแย่ครับของคนที่มีชื่อว่า themindgamer ถ้าใครจำได้ครับคลิปที่ผ่านมา themindgamer ครับเขาเป็นคนที่ครอบครองนะครับ Dominus Azorite นะครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ยอยู่ในมูลนิธิครับ Make a Wish นะครับแล้วเขาเนี่ยครับก็ขอให้ได้นะครับ Dominus มานะครับซึ่งเขาก็ประกาศนะว่าเขาเนี่ยครับได้ Dominus นะครับแต่หลายคนครับกลับไม่พอใจครับที่ themindgamer ครับมี Dominus นะครับ Azorite ทำให้หลายคนครับรุมแช่งรุมด่าบ้างไงบ้างบางคนก็แหวกหน่อยนะครับบอกว่าฉันอยากเป็นมะเร็ง <laughs> คือเขาเนี่ยหายจากมะเร็งนะครับแล้วก็ได้หมวกนี้มานะครับหลายคนเลยนึกว่าเฮ้ยถ้าฉันเป็นมะเร็งบ้างเนี่ยฉันน่าจะได้ Dominus อันนี้ก็อย่าทำนะครับอย่าหาทำเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรทำนะครับคือเขาได้เพราะว่าเขาเนี่ยป่วยมาตั้งแต่เกิดไงแล้วเขาก็สู้มาตลอดนะครับแล้วเขาเนี่ยก็ได้นะครับเป็นของตอบแทนจากการที่เขาเนี่ยพยายามต่อไปนะครับ ป่วยมะเร็งเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่โอ้โหหายากมากแล้วก็หลายคนที่เป็นเนี่ยก็ทุกข์ทรมานนะครับกับมันนะครับอย่าหาเป็นนะครับใครเป็นก็รีบรักษานะครับกับโรคนี้นะครับคืออันนี้หลายคนที่คิดแบบว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบขี้หน้าคนนี้เพราะมันได้โดมินัสอย่าไปคิดนะครับเพราะเขาก็ทรมานมาก่อนได้นะครับนะหลายคนที่อยากได้นะครับโดมินัสไปซื้อกันดีกว่านะครับอย่าไปด่าคนอื่นนะครับด่าไปก็ไม่ได้นะครับโดมินัสมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับหลายคนก็อย่าไปด่าเขานะครับเพราะมันไม่ดีนะคุณผู้ชมนะ มาที่ข่าวต่อไปครับข่าวนี้ครับก็ยังอยู่นะครับกับคนครอบครอง Dominus นะครับแต่ว่าข่าวนี้ครับเป็น Dominus Desperationis นะครับซึ่งคนครอบครอง Dominus Desperationis ครับเขามีชื่อว่า TO นะครับคือชื่อในเกมผมอ่านไม่ได้เพราะว่าเขาใช้ชื่อที่ประหลาดมากนะครับซึ่ง TO เนี่ยครับหลายคนเดาว่าเขาเนี่ยครับก็น่าจะได้นะครับหมวกนี้เนี่ยจากมูลนิธินะครับ Make a Wish เช่นกันนะครับกับ themindgamer นะครับซึ่งตัวของ TO ครับก็ได้ประกาศนะครับบน Twitter ว่าเขาเนี่ยจะไม่พูดถึงนะครับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากพูดถึงครับแล้วกลัวโดนนะครับแบบ themindgamer นะครับแต่ว่าเขาก็ประกาศตัวตนนะครับบน Twitter นะครับเนื่องจากว่าถ้าเขาเนี่ยครับไม่ประกาศนะครับบน Twitter เนี่ยมันอาจจะมีคนปลอมแปลงชื่อได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเนี่ยทำกันไว้ก่อนนะครับก็แสดงความยินดีนะครับกับ TO ด้วยนะครับที่ได้รับนะครับ Dominus Desperationis มานะครับ เราก็มาที่ข่าวสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับข่าวสุดท้ายวันนี้ครับเกี่ยวข้องครับกับเกมอย่าง Driving Empire นะครับถ้าใครจำได้ครับเมื่อนู่นเลยหลายเดือนก่อนนู่น Driving Empire นะครับมีดราม่านะครับที่จับรถยนต์นะครับคอเกเซกเนี่ยครับไปสุ่มนะครับกาชานะครับเสีย Robux จนหลายคนนะครับไม่พอใจครับและมีมือดีคนหนึ่งครับที่ไปส่งเรื่องครับถึงแบรนด์รถยนต์นะครับคอเกเซกครับจนตัวแบรนด์นะครับออกมาจัดการนะครับกับเกมอย่าง Driving Empire นะครับซึ่งล่าสุดนี้ครับก็มีแบรนด์เพิ่มเติมครับที่มาจัดการนะครับกับเกม Driving Empire แล้วนะครับจากข้อมูลครับของ Insider Look นะครับที่ออกมาแชร์ว่าล่าสุดนี้ครับก็มีแบรนด์นะครับอย่างแบรนด์ Lotus Audi Ferrari Pagani มาจัดการนะครับกับเกมอย่าง Driving Empire เพิ่มเติมแล้วนะครับหลังจากคดีที่ตัวเกมนี้มีการใช้นะครับรถลิขสิทธิ์นะครับภายในเกมนะครับโอ้โหโดนเยอะมากจนตัวเกมเนี่ยครับต้องมีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแบรนด์นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงครับการโดนแบนนะครับแล้วก็โดนคดีนะครับลิขสิทธิ์ครับกับแบรนด์รถยนต์หลายเจ้านะครับคือโอ้โหเยอะจริงนะทั้งแบรนด์ Audi Ferrari Koenigsegg นะครับหลายแบรนด์จริงที่เป็นแบรนด์ดังนะครับคือถ้าโดนคดีเนี่ยก็หัวหดอยู่นะครับกับแบรนด์เหล่านี้นะครับสาเหตุหลักก็เพราะว่าแกเนี่ยจับรถยนต์นะครับไปสุ่มกาชานั่นนะครับจนหลายแบรนด์นะครับต้องมาจัดการกับเรื่องนี้นะครับคือถามว่าเกมอื่นที่เป็นเกมรถยนต์เนี่ยโดนไหมมีแค่เกมนี้เกมเดียวนะครับที่โดนนะครับเกมอื่นก็รอดไปนะครับพวกเกมอย่างDriving Simulator Vehicle Simulator พวกนี้เป็นต้นนะครับนะ ต้องรอดูว่าเกม Driving Empire ครับจะมีคนเล่นเนี่ยครับหายไปไหมนะครับเอาจริงก็หายไปแต่ช่วงนู่นนะครับที่ประเด็นกาชาแล้วนะครับยังจะมีดราม่านี้เพิ่มเติมอีกก็น่าเศร้านะเกมนี้แต่ว่าเกมนี้เนี่ยก็ทำผิดจริงนะครับทำให้เรื่องแบบนี้ครับเกิดขึ้นมานะครับกับในเกมนี้นะครับต้องรอดูว่าเกมนี้ครับจะมีปัญหานะครับเพิ่มเติมไหมนะครับต้องติดตามต่อไปนะครับนะ และนี่ก็คือทั้งหมดครับกับข่าว Roblox ในวันนี้นะครับต้องบอกว่าไอ้เรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นเรื่องนึงที่ Roblox เนี่ยมีเบิกบานมากนะครับกับหลายเกมนะครับคือบางเกมเนี่ยก็รอดไปนะเพราะว่าเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะครับแต่ว่าที่ไม่รอดแน่ๆเนี่ยคือ UGC ครับที่มีเยอะจริงยังไม่มีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นกับ UGC เลยนะคือมีเพียงแค่เคส2เคสนะครับแต่ว่าตอนนี้เบิกบานมากนะครับต้องรอดูว่า Roblox เนี่ยจะโดนไหมนะครับกับประเด็นนี้นะครับในอนาคตนะครับ ส่วนในคลิปวันนี้ครับถ้าใครชื่นชอบข่าวไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม